วันจันทร์พฤหัสครับมานั่งทานได้ที่ร้านเลย
นำไปจุดข้างในอุโบสถนะ ก็ไป ถือเรามีให้ญาติโยมขึ้นไปข้างในอุโบสถอีกสองสามพันด้วยกันอยู่ในชุด
ครับรอบที่หกเลขที่ออกสิบห้านะครับสิบห้า เลขสิบห้านะครับ
ปิดทองพร้อมทุกรูปทุกองค์ มาจากโบสถ์
เลขสิบห้านะครับรับเลยครับก็ไอเตาแก๊สสองหัว
วัดม่วง หลวงปู่เท่าแล้วก็มาโดยลำดับ
ครับรอบที่หกนะครับ
ปัจจุบันก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
รับไปแล้วรับไปแล้ว
เออ อ่ารับแล้วนะครับตอนนี้
ห้าสิบก็ ถูกได้
ถ้าพร้อมแล้วเอาเอาเลยได้ อ่า ไหว้ครูก่อน
ก็หล่อรูปหมดแล้ว
ได้เลยครับอาจารย์เอาเลย ไหว้ครูด้วยไหมอ่า ขออาจารย์ดูก่อน อ่าเอาจบก่อนเออเอา เอาละ สองนาที นับสัญญาณการไหว้ครูมาแล้ว คิดถึงบรมครูคิดถึงพระแก้วแม่แก้ว นี่นักกีฬาไทยๆเป็นศาสตร์ศิลปินแล้วก็ดนตรีไทย ทีมที่ลงนี่ครับทีมที่สาม อ่านอ่าน ได้แก่ทีมอินทรามใต้ เสือร้ายจากตลาดโพเหมือนกัน โอ้โห มันโหยโหยเหลือเกิน โอ้โห อ่าท่านเนาะ มาถ้าอยู่ข้างบ้านก็ไม่เฟี้ยงหลังคากันนั่นละเว้ย โอ้โห นี่ละ มือปีนี่เราไม่เอาธรรมดาเอามาจากสนามมวยลุมพินีแล้วครับวันนี้ขอยืมตัว
เอาบัตรการกุศลวันนี้วันสุดท้ายนะครับนะไหนๆก็มานั่งชมตะกร้อแล้วก็มีของติดมือบ้านกลับบ้านนะนะฮะห้าสิบบาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ
โอ้โห
เตาแก๊สสองหัวเหมือนเดิมครับปีนี้นะครับเราจัดยิ่งใหญ่นะครับ
เฮ้ยหลังเป็นไง หลังเป็นไงดูปีผ้าเขาแกะเป็นไงหลัง
เรามีครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลม
ฮะเป็นไง แจ๋วไหม อ่ามีฮิโฮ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 โฮด้วย โอ้โหเป็นไงหลัง โอ้โหสุดยอดเลย นักกีฬาจะเริ่มเตรียมตัวในการแข่งขันครับ เป็นไงหลังเป็นไงปีผ้าที่มาจากต้มและหนามมวยลุมพินีเลยวันนี้เดี๋ยวเราต้องกลับไปเป่าให้ไทยไฟด้วย ตบมือครับให้กับทีมงาน วัดอินทรามเอาเลยจ้า ตีตาในต้า เบอร์แปด บัตรรอบที่เจ็ดออกจำหน่ายนะครับคุณหมึกออกจำหน่ายอยู่ใบละห้าสิบบาทเตาแก๊สหัวคู่นะครับมีหัวคู่อินฟราเรดด้วย สิบห้ากระโจนเบอร์สี่ ไอ้ มอด เออเอาเถอะเขาเอาแน่อยู่แล้วล่ะเอาละเดี๋ยวมาเคลียร์กันสีตาดีแดงเบอร์หก มือเออเอา โดดได้โดดไปโดดได้โดดไป เออรอบที่สามแล้วเอายกไว้ก่อน คลึบ ข้ามบกมือเลย ตีไล่แม่ไม่ยอมเข้าแม่ว่าละทีที่สามเขาเห็นผลงานของสิงห์คลุกคือหกห้าแปด ถ้าไล่ผ่านก็ติดอันดับหนึ่งไว้ก่อน อย่าไปรอทีมหนึ่งก็ไปรษณีย์ไทย รอบแรกเจ็ดศูนย์แปด ไปรษณีย์ก็เตะเจ็ดสี่นะใช่ไหมเออ ยึดไม่ยอมเข้าวะ จับได้เลยนะนักกีฬา ลายครับหมายเลขห้าครับสิบสองคะแนน เอาครับบัตรรอบที่เกียรติออกจำหน่ายอยู่นะจ๊ะ ด้วยช่วยกันวันสุดท้ายของงานแล้ว บอกเลยครับเลเลกดีเลก นี่เอา พอลามามอด สีสักก็สิบ สาเท้าสามแต้ม เออเดี๋ยว เดี๋ยวบอกหัวหน้าโกยปีหน้าขอตลังมาช่วยคนแก่นะเว้ยเอาคนแก่ไม่ค่อยมีกำลังเว้ยอยู่วัดมากรอกน้ำ สีตาเบอร์หก เอาต่อไปต่อไป มาก็ไปต่อคะแนนไปก่อน เอาครับรอบที่เจ็ดนะครับตอนนี้ยังขายอยู่นะครับแล้วเราด้วยช่วยกันหน่อยนะครับ เป็นเตาแก๊สเตาแก๊สอ่าวันนี้ยังไม่มาร้านลุงแกะไม่ได้เลยเว้ยเออ แม่สมจิตก็ยังไม่มาเอาละ ดื่มน้ำกันแล้วว่าวันนี้ว่าเอาเออตอนวันนี้ละตาฝนตาหงไล่สองแน่จ้า ลายไปดอกอ้ำ สีตาแล้วครับเบอร์หก แชมป์แชมป์แชมป์หัวเต็ม เออเขาชื่อแชมป์ยังไม่ได้แชมป์นะหัวหน้าก็ไม่บอกว่าแชมป์แชมป์นะเออข้างหลังไปรษณีย์ไทยนะจ๊ะเอาเถอะจ้าบัตรรอบที่เจ็ดนะครับตอนนี้เราขายอยู่ใบละห้าสิบบาทไอ้สงสัยร้านลุงแกะไม่อยู่แล้วเงียบไว้นะวะไอ้ยาละกูไม่ได้ซื้อข้าวสารไปซะด้วย สวยละงานนี่ละพ่อจ๋าพ่อจ๋ากินน้ำกอกท้องไปก่อนนะพ่อนะเออ วันนี้ลุงแกะขายโย ขนมพ่อไม่ต้องกินวันนี้เดี๋ยวเบาหวานขึ้นแล้วรอแม่สมจิตด้วยนะ วันนี้ละนาดมาไม่ได้กินเลยโกจบเลยเอออย่าฝังละนาดเพลินดิครับผมยังอยู่ เออไอ้หนูเออเอาอะจะตีทำไมเขายังไม่ให้เราอย่าไปตีเช่ ตายละไม่ได้ซื้อข้าวสารด้วยงานเข้าแล้วโกไล่เบอร์ต้าที่ตรงนั้น ไล่เบอร์ต้า สิบสองคะแนน เออเอามา ไล่ เบอร์ห้า ครั้งที่สอง
สิบสองราศีประจำปีเกิด
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ อ่าเอาละเว้ยเฮละเว้ยเฮละเว้ยมาลูก หกนาที มาบมือครับในเหล็กในเหล็ก ดีเหล็กดีเหล็กดีเหล็กอันนี้เหล็กเพชร อ่าเอาเลยเนี่ยหลังไม่ต้องเอาฝีมือหรอกผมชอบอายุเอาอายุมาก่อนห้าสิบห้า ฝีมือไม่ต้องเอามาเข้าสู่วัดประกอบนะเอาปากกับปอดมาพอเออ ไม่ต้องกลัวแล้วสู่วัดประกอบนะเนี่ยปัก ตีไหลไปก่อนครับเออทำไงบาดโอ้ยเบอร์หกสิบห้า เยลโล่ ไหลครับเต็มเบอร์ห้า สิบห้าเยลโล่กระโดดเบอร์ห้า สามคะแนนครับหมายเลขสี่หน้าเท้า เอาเถอะเดี๋ยวก็เสียงแหบเองอะ เออมันโอ้โอ้งี้แหละ สีตาเบอร์ห้า เออมีแต่ร้องโอ้โอ้ทิ้งได้แล้ว แดง ครั้งที่สอง แปดนาที สองหนึ่งศูนย์ ไหลครับเบอร์สี่สีแดง ครั้งที่สอง ตึก ไหลครับเต็ม น้ำเงินเข้ากับเบอร์ โอ้ยน้ำเงินอีกแล้ว แน่จริงอีกลูกดีวะ แน่จริงเอาไม่แน่จริงนี่ไงเหลืองโหเบอร์ห้าสี่คะแนน เต็ม โอ้ยยุ่งกันแล้วเว้ยตอนนี้เรามึงเอ้ยหกห้าแปดแล้ว เตะเจ็ดร้อยไปดีไทยไล่กันขี้แตกแน่มึงเอ๋ย เออข้างหลัง เออหยุดทำไมเราไม่ตีไปแล้วโลดผู้กำกับก็ส่งไปฉายมาแล้ว ฮึบโอ้โห ย หิบไปอ่ะ ถือไป ตีไล่แล้ว ไล่ไม่ถึงอ่ะ ฮึบ อะไรวะ เฮ้ย ไปสามคะแนนสามคะแนน เจ็ดนาที อ่าเอา
เป็นหมู่เป็นคณะ เป็นภาพพจน์ที่น่าบูชาเป็น
เข้าอย่างวันเนี้ยเบอร์สิบเนี่ย แต่หัวหน้าหลังเนี่ย
ที่น่าบูชาเป็น
เออรู้จักรู้จัก ครั้งที่สอง
เจ้าให้ดีเลย
ข้ามวงโม เริ่มมาแล้วนะ บัตรยังขายอยู่แล้วบัตรนี้รอบที่เจ็ด อย่าลืมกันนะครับ เออแม่ตีสนุกดีวะ เออ สามคะแนนสีแดงจากหน้าเท้าหมายเลขหก เออเอาแล้วว่าหลัง หลังนาดรอนานแล้วนะเบอร์เบอร์เนี้ย เบอร์
บัตรรอบที่เจ็ดออกจำหน่ายอยู่นะครับช่วยอุดหนุนนะครับรายได้สร้างพระมหาเจดีย์นะครับวัดม่วงของเรานะครับคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะครับ
เราที่เกียรตินะครับช่วยครับเบอร์สิบ โอเค อ่านะครับคืนสุดท้ายแล้วนะครับเราช่วยกันนะครับตอนนี้รอบที่เจ็ดแล้วอยู่ที่ท่านนี่แหละครับท่านซื้อใบสองใบเดี๋ยวก็หมด นะครับ มีประมาณสักสิบชุดนะครับ ใครอย่าคิดว่าแพงซื้อไม่ได้แล้วเสียดายอย่าไปคิดแบบนั้นนะจ๊ะ คิดว่าเราด้วยช่วยกันสร้างมหาเจดีย์นะครับ
ใจสว่างสว่าง
ตีไหลจ้าไม่ไปเว้ย
ขออีกไม่กี่นาทีของเราราตรีก็จะมาเยือน
เออมาบกมือ เออเอาเลยใส่ไปใส่ไป ยกไป ข้าบกมือพอลาไม่ยอมเข้าครับเออจัดไปจัดไปเออตั้งมาใหม่ เฮิบเฮิบ จ้า
ขาวทองแม่ของหนึ่ง
ว่า อ่าเขาเดินอย่างนี้จะไปไล่เขาเพื่ออะไรเนี่ย เออ ศีรษะล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เออ อ่าไอ้โน้หวังมากินเลยอย่า <laughs> อย่า อ่าวันนี้อากาศมันอบอ้าวจริงนะโอ้โห เดินไปเดินไปสิบสามนาที
บัตรรอบที่เจ็ดหมดแล้วนะครับทำการจับแล้วนะฮะ
อ่าฟังครับ
ไมค์ตัวนี้ไม่ค่อยออกเสียงกินเสียงผมจะหมดแล้วนะเนี่ย เลขที่ออกนะครับยี่สิบนะครับยี่สิบ บัตรรอบที่เจ็ดนะครับเลขที่ออกยี่สิบนะครับยี่สิบ
หมายเลขยี่สิบครับ
หมายเลขยี่สิบ
สิบสี่รอบรอบครับ ออกแล้วนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับรอบนี้รอบที่เจ็ด ลูกก็อยู่ลูกหมดแล้ว เอาบวกมือ เอาเหลือใบเดียว เหลือใบเดียวใบเดียวตอนนี้ของคุณเวียเหลือใบเดียว หนอว่าหนอได้ยี่สิบยี่สิบ สิบสองคะแนนครับไหล
ไม่ได้เข้าใจ ในสังฆทานได้บุญ
เออ ข้างหลังสิบห้า
บัตรรอบที่แปดออกจำหน่ายแล้วนะครับ
ออกแล้วนะครับเราจะไปเอาจำหน่าย ศีรษะไม่ถึงครับ สามร้อยสิบเอ็ดสิบคะแนนศีรษะต้าเต็ม ห้าสิบเก้า ไหลแล้วเฮ้ยต้องโดดแล้วเว้ย
ตามศรัทธา
เออ ความมงใครวะเก็บให้หน่อยวะเออว่าความมงใคร
ยกไป
โยนหน่อยโยนหน่อยเออโยนหน่อย
อนุโมทนาสาธุกัน
เอามาเลยตารางว่าไงจึ๊บเออว่าอากาศมันอบอ้าวด้วยเอาลุกไปสู้ๆไว้หลังเว้ยเอออย่างนี้เราชอบอย่างนี้เราชอบเบิบสิบห้าวงมือเบอร์หก ครั้งที่สอง ใช่ใช่ นี่ตะกร้อเตะคู่ไงใครชิงใครเข้าก่อน ไล่มาเลย ไล่ครับกระโดดคุณแรง
ที่มาทำบุญกันไปเรื่อยๆ
เฮ้ย มา
หรือว่าทำบุญ
เอาเลยเฮ้ยมาแล้ว
แล้ว
เออเอาเลย
เป็นเทวา
ตอนนี้เราหัวหน้ากับเราหัวหน้าไม่เข้าโชว์บ้ามือ เต็ม
จะเป็น
เป็นไง ลายตะลังเป็นไง
คุณเขา